สวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Windows 10 และอยากเปลี่ยนเวลานะครับ ตรงนี้นะครับ มุมขวามือด้านล่างเนี่ยตอนนี้เขาแสดงเป็น AM PM อยู่ เราอยากเปลี่ยนมาใช้แบบ 24 ชั่วโมงนะ หรือใครอยากจะเปลี่ยนจาก 24 ชั่วโมงมาใช้แบบ AM PM ก็ทำวิธีนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ บนหน้าจอของเราเนี่ยให้เพื่อนๆไปคลิกขวาในส่วนของปุ่ม Windows นะ มุมซ้ายมือด้านล่างนะครับจึ๊บ แล้วกดไปที่เมนู Setting ครับผมหรือการตั้งค่า จากนั้นในส่วนนี้ให้เรากดมาในส่วนของ Time and Language นะครับ ใครเป็นภาษาอื่นสังเกตที่รูปไอคอนที่เป็นรูปนาฬิกานะ จิ้มเข้ามาได้เลย ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายให้นิดนึงนะสำหรับคนที่ทางด้านขวาเขาขึ้นเมนูแบบนี้ ให้กดไปที่ Date Time Formatting ตรงนี้ครับผม แต่ถ้าเกิดของบางคนเนี่ยไม่มีอย่างนี้นะ เป็นโล่งๆแบบเดียวกับผมให้เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับ เจ้าเมนูตัวนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แต่ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ ให้กดไปที่คำว่า change data format หรือเปลี่ยนรูปแบบนะครับ และให้เรากดมาในส่วนของ short time ตรงนี้นะครับ และเลือกเป็นอันที่เป็นตัวเลขที่มีทางด้านหน้า 2 ตัวด้านหลัง 2 ตัวแบบนี้เฉยๆนะ ไม่มี AM หรือว่า PM ต่อท้ายนะครับจึ๊บ ในส่วนของ long time ก็ทำเช่นเดียวกันครับผม ให้เลือกเป็นอันที่มันไม่มี AM PM นะครับ แบบนี้ และลองสังเกตดูมุมขวามือทางด้านล่างนะ เวลามันก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ ในส่วนของใครต้องการทำกลับเป็น PM นะ ก็ในช่องของ Short Time กับ Long Time เนี่ย ก็ให้เพื่อนๆจิ้มลงมาและเลือกเป็นอันที่มี AM หรือ PM นะครับ แบบนี้ชึบนะแบบนี้ครับผม เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ และตรงนี้เราก็ปิดไปใช้งานได้ตามปกติเลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ